ไม่ชอบคำว่าเจ้าแม่ค่ะไม่ชอบเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ต้องการเลยค่ะเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ต้องอยู่ที่วัดนะคะเพราะอยากจะเป็นคนธรรมดาที่มีความตั้งใจที่จะมาทำงานให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันดร.พวงเพ็ชร ชุนละเอียดนะคะผู้อำนวยการการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพพรรคเพื่อไทยค่ะ คือดิฉันก็เคยเป็นลูกน้องของท่านทักษิณและก็ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรทั้งสองท่านนะคะก็เคยทำงานในพรรคด้วยกันนะในตำแหน่งที่ปรึกษานายกก็เคยเป็นนะคะที่ปรึกษารองนายกหลายตำแหน่งที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยค่ะ เพื่อไทยนะก็เป็นพรรคการเมืองนะคะซึ่งเราอยากจะให้เป็นสถาบันพรรคการเมืองอย่างแท้จริงฉันคิดว่าสิ่งที่มีชินวัตรเคยเป็นนายกถึง2ท่านเนี่ยนะคะ3ท่านด้วยท่านสมชายด้วยนะคะฉันคิดว่าอันนี้ล่ะมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าท่านยังผูกพันคือเราก็อาจจะมีการปรึกษาท่านบ้างแต่ว่าไม่ใช่มาครอบงำเลยทั้งสิ้นเพราะตอนนี้เราก็มีกรรมการบริหารพรรคของเราซึ่งเป็นตัวของเราเองนะคะ ยังเป็นแค่การนำเอาน้องอิงมาเปิดตัวในฐานะที่ปรึกษาของพรรคอยู่ที่อนาคตนะคะว่าพรรคของเรานั้นจะเดินไปในทิศทางไหนในส่วนที่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นเราต้องการบุคลิกของคนเช่นใดที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็ต้องดูว่าท่านเศรษฐานั้นท่านพร้อมหรืออย่างไรที่จะเข้ามารับใช้ประเทศชาติด้วย
อาจจะเป็นเพราะว่าดิฉันได้ทำงานให้พรรคมานานก็ในช่วงที่กลับมาจากพรรคไทยรักษาชาติก็ได้มาทำงาน2ปีกว่านะคะได้คลุกคลีกับน้องๆนะในฐานะของคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครมีบทบาทก็คือมาติดต่อน้องๆนะคะแล้วก็ช่วยเหลือน้องๆแล้วก็ดูแลน้องๆทำให้เกิดความสนิทสนมค่ะก็คิดว่าน่าจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องการเลยค่ะเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ต้องอยู่ที่วัดนะคะดิฉันอยากจะเป็นคนธรรมดาที่มีความตั้งใจที่จะมาทำงานให้กับพรรคเพื่อไทยค่ะจริงๆแล้วเป็นฉายาที่นักข่าวตั้งให้นะคะดิฉันไม่ได้เป็นคนตั้งเลยดิฉันคิดว่าดิฉันก็ทำหน้าที่ของดิฉันให้ดีที่สุดไม่เคยเปรียบเทียบกับใครค่ะ ก็จะได้เห็นความตั้งใจนะคะของพรรคเพื่อไทยที่จะส่งผู้สมัครสกทุกท่านเนี่ยให้ได้รับใช้พี่น้องประชาชนชาวกทมทั้งในพื้นที่และก็การทำงานในสภากทมด้วยค่ะ ชื่อดิฉันนะก็คงไม่น่าใหม่นะคะเพราะว่ามีตำแหน่งอยู่ที่หลายกระทรวงมานานแล้วนะคะก็เพียงแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดตัวชอบทำงานเบื้องหลังค่ะ คุณชัชชาติก็เคยเป็นแคนดิเดตของพรรคนะคะตอนที่ท่านออกไปเนี่ยท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านอยากลงอิสระเพราะว่าการเป็นผู้ว่าเนี่ยมันต้องประสานกับหน่วยงานอื่นๆนะคะทั้งกระทรวงหลายกระทรวงแม้กระทั่งฝ่ายที่เป็นรัฐบาลด้วยซึ่งความตั้งใจของท่านนะดิฉันคิดว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายในเมื่อท่านชัชชาติอยากจะทำงานที่เป็นอิสระเราก็เห็นว่าท่านก็ตั้งใจที่จะออกไปทำงานรับใช้ชาวกทมเราก็ยินดีด้วยอะค่ะ ท่านเคยอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะคะเป็นแคนดิเดตนายกก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะแต่ถ้าท่านไปลงสมัครดิฉันก็คิดว่าเรา ในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยินดีที่จะสนับสนุนท่านค่ะ แล้วเราก็เปิดบ้านให้ไหว้พระราหูตลอดนะคะ 20 ปีนะคะทุกวันพุธมีคนไปกราบไหว้ทุกวงการนะคะอันนี้เป็นความเชื่อถือของแต่ละบุคคลเนาะคนไปก็ได้รับความสำเร็จมากนะคะจนมีทุกวงการที่เข้าไปที่บ้านไม่มีแยกนะไม่มีการเมืองด้วยนะเพราะฉะนั้นเป็นสังคมไหว้พระค่ะใครว่างก็เชิญได้นะคะวันพุธค่ะ มีทุกหลากหลายนะคะมีไม่ว่าผู้ไม่ใช่ผู้มีบารมีค่ะเป็นสังคมไหว้พระมากกว่าค่ะ <laughs> ก็มีเยอะนะคะอาจจะว่าแต่ว่าส่วนมากจะเหมือนว่าไปขอให้ลูกสอบได้ไปขอให้ได้เข้าทำงานนะคะจะเป็นแบบนี้แต่ว่าถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้ expect แต่เขาได้เยอะนะถูกหวยนี่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาไม่ได้ไปขอเรื่องถูกหวยนะแต่เขาจะถูกเองค่ะ อ๋อค่ะยังไม่มีเพราะยังไม่มีใครเลือกตั้งยังไม่มีใครไปขอเลยค่ะ
ถ้าขอนี่แบบว่ามูสายนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ก็อยู่ที่ความพยายามของแต่ละคนด้วยความสามารถของแต่ละคนด้วยนะคะค่ะ